คุณผู้ชมที่รอการใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะคะททท.เคาะวันค่ะ เปิดจองใช้สิทธิ์วันแรก 8 มีนาคมนี้ เริ่มเดินทางได้ตั้งแต่ 11 มีนาคมถึง 30 เมษายนนะคะ โดยทางคุณยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการททท.
ทางในส่วนของเดลต้าซึ่ง
ค่ะ บอกว่าหลังจากที่ครม.
ที่ยอมที่จะ
อนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 งบประมาณกว่า 2,000 ล้านบาทไปตั้งแต่มกราคมนะคะ
ลงทุนจากทุกภูมิภาค ทุกรัฐ นะครับแล้วก็มาส่งเป็นของให้กับทางโกเบนแล โกเบนแลก็ส่งเข้าประเทศไทยเนี่ยจากทางตัวเดลต้านี่ส่วนหนึ่งสำหรับการเดินทางระยะไกลนะครับซึ่งเราก็ตั้งไว้ว่า
เพื่อเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วยเหลือผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแล้วก็ผลักดันรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้เป็นไปตามเป้าหมาย
นะครับ ตัวเลขนักท่องเที่ยวในปีหน้า
2.38 ล้านล้านบาทททท.หารือขั้นตอนดำเนินการร่วมกับธนาคารกรุงไทยแล้วก็ได้ข้อสรุปค่ะว่าเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 มีจำนวนสิทธิ์ทั้งหมด 560,000 สิทธิ์ยังคงเงื่อนไขรัฐบาลสนับสนุนค่าใช้จ่ายโรงแรมที่พัก 40% สูงสุด 3,000 บาทต่อห้อง รับสิทธิ์สูงสุด 5 สิทธิ์ต่อห้องต่อคืนต่อคนนะคะ สนับสนุนคูปอง e-voucher 600 บาทต่อวันค่ะ แต่จะไม่สนับสนุนค่าใช้จ่ายบัตรโดยสารเครื่องบินเหมือนเฟสที่แล้วนะคะสำหรับการเปิดระบบรับสมัครผู้ประกอบการโรงแรมที่พักรายใหม่เข้าร่วมโครงการอยู่ที่วันที่ 8 ถึง 15 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน .com จากนั้นประชาชนก็สามารถจองสิทธิ์นะคะ จองโรงแรมที่พักตั้งแต่ 8 มีนาคมเป็นต้นไป เริ่มเข้าพักได้ในวันที่ 11 มีนาคมถึง 30 เมษายน เขาขยับนะคะ คือจองล่วงหน้าแค่ 3 วันก่อนเดินทางได้ เพราะว่าตามพฤติกรรมของผู้คนที่เปลี่ยนไป ผู้ใช้สิทธิ์ต้องติดต่อจองที่พักกับผู้ประกอบการโดยตรงอย่างน้อย 3 วันล่วงหน้าก่อนเข้าพัก และชำระค่าที่พัก 60% ผ่าน G-Wallet นะคะ บนแอปเป๋าตัง ซึ่งกำหนดให้เป็นการเดินทางข้ามจังหวัดได้ทั่วประเทศค่ะ เปิดจองที่พักวันสุดท้าย 27 เมษายนนะคะ เพราะว่าพักได้สุดท้ายคือ 30 เมษายน น่าจะสร้างรายได้หมุนเวียนการท่องเที่ยวได้กว่า 12,539 ล้านบาทค่ะ
ค่ะ